เมื่อมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ ข้าพเจ้าก็เข้าไปพักที่วัดเจดีย์หลวง ซึ่งทราบว่าเป็นวัดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเคยมาพัก ท่านพระอาจารย์มั่นก็เคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่นเหมือนกัน ระยะแรกได้พักวิเวกอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงสามเดือน คืนหนึ่งขณะไปนั่งภาวนาในโบสถ์ มีนิมิตภาพเกิดขึ้นว่า ปรากฏมีพระเถระผู้ใหญ่รูปหนึ่งมาหา ท่านได้มาให้โอวาทตักเตือนว่า ท่านจวน ถ้าท่านจะเป็นผู้ใหญ่เขานั้น ท่านอย่าวางแผ่นดิน เพราะความประพฤติของท่านยังไม่สม่ำเสมอ ท่านให้โอวาทดังนี้แล้วก็หายไป ข้าพเจ้าจึงมากำหนดพิจารณาดูนิมิตนั้น คำว่าแผ่นดิน หมายความว่าให้มีความหนักแน่นเหมือนแผ่นดินนั่นเอง เมื่อถูกกระทบกระเทือนจากอารมณ์ต่างๆ ก็อย่าทำใจให้วอกแวก ให้มีส